มอบให้คุณเอเดลมันส์เซเว่น คุณกัญญาพร เอเดลมันส์ และญาติพี่น้องลูกหลานพร้อมด้วยพี่น้อง ชาวบ้านยางบุรียางบัวเทศ และสาธุชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจกัน ถวายเป็น บุญมหาทานครั้งใหญ่แด่พระสงฆ์ ที่จำพรรษา ครบถ้วนไตรมาสณวัดแห่งนี้ กระผมนายบุญคงบุรรม ข้าราชการบำนาญ ได้รับมอบหมายให้เป็นศาสนพิธีกร ในช่วงนี้ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่พิธีการ Wat Sai Ngam แห่งนี้ ยินดีต้อนรับ บุญพร้อมทรัพย์ณวัดนี้ช่วยสร้างสรรค์ คือกฐินสามัคคีที่ผูกพัน รวมใจกันด้วยศรัทธามาทำบุญ ดร.พระมหาภูมิปัญญาเจ้าอาวาส ได้ประกาศโมทนาผู้มาหนุน เป็นเจ้าภาพทุกท่านในงานบุญ ได้ค้ำจุนศาสนาให้ถาวร ร่วมถวายปัจจัยไทยทาน ร่วมสืบสานประเพณีตามคำสอน องค์สมเด็จสัมมาสถาพร ประนมกรสาธุ อนุโมทนา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน Wat Sai Ngam เป็นวัดราษฎร์ ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 290 หมู่ที่ 10 บ้านยางบุรี ตำบลบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งวัดเมื่อ 16 มกราคม พุทธศักราช 2478 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่ 17 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2554 ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ทั้งหมด 21 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวา ประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งวัด ราวปีพุทธศักราช 2440 ชาวบ้านยางบุรีได้จัดที่ดินทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้าน สร้างวัดสว่างอรุโณทัยจำให้ดีนะครับ ชื่อแรกของวัดเราคือวัดสว่างอรุโณทัย ปัจจุบันคือโคกวัดร้าง เป็นสถานที่ตั้งโรงพยา